อาการแบบนี้เกิดจากอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีสาวกนักรบงบน้อยทุกคนนะครับผมอาการแบบนี้นะครับไม่ใช่อาการของเฟืองนะครับวางใจได้นะครับผมอาการแบบนี้เกิดจากชุดยกนะครับผมชุดยกก็คือที่เวลาเรากดปุ่ม free spool เนี่ยครับมันจะมีกลไกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นกลไกยกเฟืองนะครับ ให้มันพ้นจากสลักนะครับ สลักของ spool นะครับ เพื่อให้ spool มันสามารถหมุนได้นะครับผมอาการแบบนี้ถ้าเบาๆก็จะเป็นเสียงอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าหนักๆนี่ spool ล็อกหมุนไม่ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอาการแบบนี้นะครับเกิดจากชุดยกสึกนะครับ มันยกไอตัวเฟืองตัวเล็กเนี่ยครับไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นตัวสลัก สลักมันก็เลยไปสีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะสึกเป็นร่องนะครับ มันทำให้ตัวเฟืองมันต่ำลงมา ไปโดนกับตัวสลัก spool ซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดจากเวลาเรากดเนี่ยกดสลักเนี่ยแล้วกลไกมันทำงานไม่สมบูรณ์ มันยกไม่สมบูรณ์เนี่ยพอมันยกไม่สมบูรณ์แล้วเราไปปั่นเนี่ยถ้าเราปั่นเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะตึงๆมือนิดนึง ถ้าเจอแบบนี้นะครับ อย่าหมุนต่อนะ ให้กด spool ใหม่อีกรอบ แล้วก็ให้มันยกใหม่อีกรอบให้มันสมบูรณ์นะครับผม ถ้าไปฝืนต่อเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาซี่เฟืองเนี่ยไปขูดกับไอตัวชุดยกพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นผงๆอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวนะบิ๊กเช็ดให้ดูนะ เนี่ยออกมาเป็นผงพลาสติกเต็มไปหมดเลยครับผมเพราะมันยกไม่สุดพอมันยกไม่สุดเนี่ยเฟืองมันก็ถูไปเรื่อยๆแล้วเราก็ปั่นมันมือไปเรื่อยๆนะครับผม เฟืองมันก็ขูดไปเรื่อยๆ จนเป็นร่องลึกเลยครับเห็นไหม จนแทบจะล็อกเฟืองไม่อยู่นี่นะบิ๊กเทียบให้ดูของใหม่กับของเก่านะ เห็นไหมร่องคนละเรื่องกันเลยเห็นไหมครับ นะครับผม ก็ไปลองดูนะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับ ให้กดใส่ใหม่นะครับ ผมอาการแบบนี้ก็คือวิธีซ่อมแก้ไขก็คือซื้ออะไหล่ตัวชุดยกมาเปลี่ยนนะครับ ไม่แพงนะครับ ประมาณ 20-30 บาทนะครับผม ก็เปลี่ยนได้เลยนะ ถ้าเป็นรอกที่มีมาตรฐานหน่อยก็จะมีอะไหล่นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ เปลี่ยนแล้วปุ๊บเสียงเงียบกริบเลยนะครับผม วันนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ